ห้าสิบ บทเรียนจากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยการเงิน อี พี สอง ครับ อี พี ที่แล้วเราพูดถึง ห้าสิบ บทเรียนนะ จนถึงบทเรียนที่ ยี่สิบห้า นะครับ ใน อี พี นี้ครับ เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับสำหรับ ห้าสิบ บทเรียนทางการเงินนะ จากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยการเงินนะฮะ เงินเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขและก็ธุรกรรมเท่านั้นนะครับ มันมีความสำคัญทางด้านจิตใจและอารมณ์อย่างลึกซึ้ง การทำความทำความเข้าใจหลักจิตวิทยาพื้นฐานของตัวเลือกทางการเงินของเราจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ และ ในหนังสือนี้ผู้แต่ง ในถึงนะจิตวิทยานะแล้วก็แนวทางในการที่จะปรับใช้นะครับ และต่อไปนี้ครับ คือบทเรียนอีก ยี่สิบห้า บทเรียนที่เราจะได้มาทำความเข้าใจและ เรียนรู้นำไปปรับใช้ด้วยกันนะครับ บทเรียนที่ ยี่สิบหก ครับ อย่าประเมินพลังของการออมเพียงเล็กน้อย ตัวอย่าง เงินออมที่ดูเหมือนไม่ได้มีนัยสำคัญ ก็สามารถสะสมเมื่อเวลาผ่านไป และสร้างผลกระทบที่มีความหมายต่อความเป็นอยู่ทางการเงินในระยะยาวของคุณได้ บทเรียนที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เข้าใจคุณค่าของการพูดว่าไม่หรือ no กับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ตัวอย่าง พัฒนาความสามารถในการแยกความแตกต่างระหว่างความต้องการ นะและความระหว่างความต้องการ กับสิ่งที่จำเป็นนะครับ และใช้วินัยในการพูดว่าไม่ กับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้จำเป็น ซึ่ง เป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณมันแยกให้ออกนะครับ ความต้องการกับความจำเป็นเลือกใช้ที่จำเป็นก่อน บทเรียนที่ ยี่สิบแปด ครับ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินตามแรงกดดันจากเพื่อน ตัวอย่าง ต่อต้านแล้วก็การล่อลวงในทางปฏิบัติตามความคาดหวังของสังคมหรือ พฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้อื่น ตัดสินใจเลือกที่จะสอดคล้องกับค่านิยมและวัตถุประสงค์ทางการเงินของตัวคุณเอง ของมันต้องมีมันไม่จำเป็นนะฮะ เออ ของมันต้องมีมันไม่จำเป็น ในสังคมก็บอกว่าอันนี้ต้องมีนี่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาแรงกดดันจากภายนอกมาทำให้เราต้องสูญเสียหลักเกณฑ์หลักการนะครับ จนเราเป๋ไป บทเรียนที่ ยี่สิบเก้า ครับ รักษาความคิดเชิงบวกในช่วงที่การเงินล้มเหลว แทนที่จะจมอยู่กับความพ่ายแพ้ให้น้อมรับกรอบความคิดที่ปรับตัวได้และใช้ความพ่ายแพ้นี้เป็นแรงจูงใจในการฟื้นฟูตัวอย่างแข็งแกร่งและฉลาดมากยิ่งขึ้น ถ้าเรายิ่งจมมันก็ยิ่งมีปัญหาทางด้านการเงินแต่จงใช้บทเรียนนี้ครับมา เป็นพลังในการจะลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับ บทเรียนที่สามสิบครับ ลงทุนในความสัมพันธ์และทุนทางสังคมด้วย ตัวอย่างครับ คุณต้องตระหนักถึงคุณค่าของความสัมพันธ์และการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง เนื่องจากพวกเขาสามารถสร้างนะช่วยเนี่ยในการที่จะสนับสนุนทั้งเรื่องของโอกาสและก็ข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่าสำหรับการเติบโตทางด้านการเงินของคุณเพราะฉะนั้นสร้างเครือข่ายไว้สร้าง network เอาไว้นะครับ บทเรียนที่สามสิบเอ็ดครับติดตามและประเมินผลความก้าวหน้าทางการเงินของคุณใหม่อย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่าง ทบทวน ปรับกลยุทธ์และเป้าหมายทางการเงินของคุณเป็นประจำเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป เพื่อให้มั่นใจว่าสอดคล้องกับความต้องการและลำดับความสำคัญของคุณที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนครับเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนแนวทางการลงทุนปรับเปลี่ยนวิธีการการใช้เงินบริหารเงินของเราให้เป็นไปตามสถานการณ์เหล่านั้นด้วยนะครับ บทเรียนที่สามสิบสองครับหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายทางอารมณ์เป็นกลไกการเผชิญกับปัญหาต่างๆตัวอย่างครับ ระวังการใช้จ่ายเป็น เรื่องของด้านอารมณ์นะคืออยากได้นะนะครับและใช้วิธีการจัดการอารมณ์ที่ดีนะครับเช่นการดูแลตนเองการทำงานอดิเรกหรือการขอความช่วยเหลืออื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้จ่าย ด้วยอารมณ์นะฮะ บทเรียนที่สามสิบสามครับใช้ประโยชน์จากพลังของระบบอัตโนมัติเพื่อความสำเร็จทางการเงิน ตัวอย่าง ทำให้การออมการลงทุนการจ่ายบิลเป็นอัตโนมัติเพื่อสร้างความสม่ำเสมอกำจัดความเหนื่อยล้าในการตัดสินใจและสร้างความก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายทางด้านการเงินของคุณอย่างง่ายดาย บทเรียนที่สามสิบสี่ครับตระหนักถึงบทบาทของโชค ในผลลัพธ์ทางการเงินด้วย ตัวอย่างครับต้องรับรู้นะครับว่าโชคเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวทางการเงิน และให้ความสำคัญกับปัจจัยที่อยู่ในการควบคุมของคุณเช่นการออม การศึกษาและการตัดสินใจนะครับอย่าไปพึ่งโชคอย่าไปหวังโชค อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับชีวิตเรากำหนดด้วยตัวเราเองการเงินเราก็กำหนดด้วยตัวเราเองเช่นกัน บทเรียนที่ สามสิบห้า ครับ สมดุลรักษาสมดุลระหว่างปัจจุบันและอนาคตในการการวางแผนทางการเงิน ตัวอย่างครับ พยายามสร้างสมดุลระหว่างความสุขกับปัจจุบันและการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต โดยจัดสรรทรัพยากรและความสนใจให้กับความสุขระยะสั้นและเป้าหมายระยะยาวด้วย บทเรียนที่ สามสิบหก ครับ พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน ตัวอย่างครับ เปลี่ยนมุมมองของคุณ โดยมองว่าเงินเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสร้างอิสรภาพ ความปลอดภัยและความสามารถในการสร้างผลกระทบเชิงบวกแทนที่จะเป็นจุดจบของตัวมันเองนะฮะ บทเรียนที่ สามสิบสี่ ครับ ฝึกสมาธิทางการเงินและฝึกสติทางด้านการเงินด้วย ตัวอย่างครับ ปลูกฝังความตระหนักรู้และการตัดสินใจอย่างมีสมาธิมีสติในเรื่องของการเงินทั้งหมด โดยพิจารณาถึงผลกระทบระยะยาว และเลือกตัวเลือกที่สอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายของคุณ บทเรียนที่ สามสิบแปด ครับ หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบการเดินทางทางการเงินของคุณกับผู้อื่น ตัวอย่างครับ เข้าใจนะครับว่าเส้นทางการเงินของคุณไม่ได้เหมือนกันแต่ละคน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอาจนำไปสู่ความไม่พอใจ และการตัดสินใจทางการเงินที่ไม่ดีและผิดพลาดด้วยนะครับ มุ่งเน้นไปที่ความก้าวหน้าของเป้าหมายของคุณครับ แต่ละคนมีเลนของตัวเอง แต่คนมีก้าวเท้าของตัวเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ ใครจะดีกว่า ใครจะด้อยกว่า ไม่จำเป็นไปที่เป้าหมายของเราก้มหน้าก้มตาไปที่เส้นทางของเราเพียงอย่างเดียวนะครับ บทเรียนที่ สามสิบเก้า ครับ เตรียมความพร้อมสำหรับเหตุฉุกเฉินทางการเงินด้วย อย่างครับสร้างกองฉุกเฉินเพื่อจัดการกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีในส่วนของตาข่ายนิรภัยนะครับ หรือหลุมหลบภัยหรือช่องทางฉุกเฉินที่หลีกเลี่ยงแผนทางการเงินระยะยาวของคุณด้วยเช่นกันนะครับ บทเรียนที่ สี่สิบ ครับ ลงทุนในสุขภาพจิตและอารมณ์ที่ดีของคุณด้วย อย่าโฟกัสแค่เรื่องการเงินนะครับ ตัวอย่างครับ ตระหนักถึงผลกระทบของความเครียด ความวิตกกังวล และสุขภาพจิตที่มีต่อการตัดสินใจทางด้านการเงินครับ จัดลำดับความสำคัญของการดูแลตนเอง และขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นเพื่อเลือกทางเลือกทางการเงินที่เหมาะสมด้วยนะครับ ถ้าเราเครียดนะมันก็มีปัญหาทางด้านการเงิน และมันก็ส่งผลกระทบกับสุขภาพจิตและสุขภาพกายเราด้วย มันก็นะก็เป็นโรคเป็นราต่างๆขึ้นมาอีกนะฮะ บทเรียนที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ค้นหาที่ปรึกษาและเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา ตัวอย่างครับ จงลายล้อมตัวคุณด้วยที่ปรึกษาหรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน และเรียนรู้จากภูมิปัญญา การชี้แนะและบทเรียนที่ได้รับจากการเดินทางของพวกเขา บทเรียนที่ สี่สิบสอง ครับ พิจารณาต้นทุนระยะยาวและผลประโยชน์ของการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญด้วย ตัวอย่างครับ ต้องพยายามดูภาพรวมของผลกระทบระยะยาวที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญ เช่น การซื้อบ้าน หรือการเริ่มลงทุนธุรกิจก่อนที่จะใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่คุณมี บทเรียนที่ สี่สิบสาม ครับ ระวังผลกระทบของโฆษณาและการบริโภคนิยมนะนะครับ บางคนตกเป็นทาสของการตลาดนะฮะ ตัวอย่างครับ เราต้องเข้าใจนะ รู้จักกลยุทธ์กลวิธีในการที่จะโน้มน้าวในการโฆษณาและกดดันจากสังคมให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องเลือกซื้อเลือกใช้ครับ ต้องเลือกอย่างมีสติตามความต้องการและค่านิยมของคุณเองมากกว่าอิทธิพลจากภายนอกนะครับ ไม่อย่างนั้นตกเป็นเหยื่อของโฆษณาแน่นอน บทเรียนที่ สี่สิบสี่ ครับ ลงทุนในการศึกษาทางการเงินสำหรับตัวคุณเองและครอบครัวของคุณด้วย ตัวอย่างครับ ส่งเสริมความรู้ทางการเงินภายในครอบครัวของคุณ และมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคล เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางการเงินให้กับตัวคุณเอง และคนรุ่นต่อต่อไปในอนาคตด้วยครับ บทเรียนที่ สี่สิบห้า ครับ วางแผนเกษียณโดยไม่ต้องคำนึงถึงอายุของคุณนะครับ ตัวอย่างครับ เริ่มออมเงินเพื่อเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ และทบทวนแผนการเกษียณอายุของคุณเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์และความต้องการในอนาคตของคุณ บทเรียนที่ สี่สิบหก ครับ ขอคำแนะนำจากมืออาชีพสำหรับเรื่องการเงินที่ซับซ้อน ตัวอย่างครับ เมื่อเผชิญกับการตัดสินใจทางการเงินที่ซับซ้อน ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น ที่ปรึกษาทางด้านการเงิน นักบัญชี หรือนักวางแผนอสังหาริมทรัพย์ครับ เพื่อรับรู้เฉพาะทางนะ แล้วก็ตัดสินใจได้อย่างรอบคอบและก็ถูกต้องด้วย บทเรียนที่ สี่สิบเจ็ด ครับ หลีกเลี่ยงการไล่ล่าตามเทรนด์การลงทุนที่กำลังมาแรง ตัวอย่างครับ หลีกเลี่ยงการลงทุนนั้นแบบหุนหันพลันแล่น ซึ่งขับเคลื่อนโดยกระแสตลาด หรือการเก็งกำไรที่บ้าที่กระหน่ำจนเกินไปนะครับ ให้มุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์ระยะยาวจากการวิจัย การวิเคราะห์ และการยอมรับความเสี่ยงของคุณเอง บทเรียนที่ สี่สิบแปด ประเมินต้นทุนที่แท้จริงของหนี้ให้ได้ ตัวอย่างครับ พิจารณาผลกระทบระยะยาวของการเป็นหนี้ รวมถึงการจ่ายดอกเบี้ย และข้อจำกัดที่อาจเกิดขึ้นกับอิสรภาพทางด้านการเงินของคุณ ก่อนที่จะก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นหรือดอกเบี้ยสูงจนเกินไป บทเรียนที่ สี่สิบเก้า ครับ ต้องบอกว่าฉลองกับความสำเร็จ ทางด้านการเงินและความก้าวหน้าของตัวคุณเองด้วยครับ ตัวอย่างครับเมื่อคุณรับรู้ว่าเราเดินนะมาถึงเป้าหมายทางด้านการเงินทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นครับให้รางวัลตัวเองบ้างสำหรับการบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินเนื่องจากครับเป็นการเสริมสร้างพฤติกรรมทางการเงินในเชิงบวกและส่งเสริมความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องไปสู่เป้าหมายที่ไกลยิ่งขึ้นที่มากยิ่งขึ้น และบทเรียนสุดท้ายนะครับ จากห้าสิบบทเรียน ของหนังสือ จิตวิทยาว่าด้วยเงิน บทเรียนที่ห้าสิบครับความสำเร็จทางการเงินเป็นเรื่องส่วนบุคคล และมีหลายแง่มุมมาก ตัวอย่างครับโปรดจำไว้นะครับว่าความสำเร็จทางการเงินเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดโดยการสะสมความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว ครอบคลุมปัจจัยต่างๆเช่น การเติมเต็มส่วนตัวนะความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และชีวิตที่สมดุล พยายามค้นหาคำจำกัดความของความสำเร็จทางการเงินแบบองค์รวม ที่สอดคล้องกับค่านิยมและแรงบันดาลใจของคุณ และนี่ก็คือห้าสิบนะ ห้าสิบบทเรียน จากหนังสือเล่มนี้ครับ จิตวิทยาว่าด้วยเงินนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับลองนำไปปรับใช้กันดูนะฮะ ท่านจะได้ มีการเติบโตนะทางด้านการเงินแล้วก็วางเป้าหมายมีวินัยนะครับอะไรที่จำเป็นก็ทำจัดลำดับความสำคัญอะไรที่ไม่ได้จำเป็นนะเป็นแค่ความต้องการก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ไปจ่ายมันด้วยอย่าให้กระแสสังคมมากดดันทำให้เราเป๋อย่าให้เป้าหมายทางการเงินของคนอื่นมาทำให้เราสั่นคลอน ขอทุกท่านประสบความสำเร็จทางด้านการเงินครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ